เพื่อนๆเหล่าตัวแทนยมทูตทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Red Comet นะครับผมสนับสนุนโดยร้านเติมเกมราคาถูกนะครับแนะนำร้าน Stella Gold Plus นะครับผมราคาถูกสะดวกปลอดภัยนะครับได้รับการจดทะเบียนร้านค้าถูกต้องตามกฎหมายแล้วนั่นเองนะครับฉะนั้น ไอ ดี ของเราสบายแน่นอนนะครับไม่หายไม่หาย <laughs> โอเคครับวันนี้ก็จะมีส่วนของกิจกรรมนะครับที่จบพร้อมๆกันเลยนะครับกิจกรรมแรกนะครับก็จะเป็นส่วนของกิจกรรมทดสอบชิงสมบัตินะครับผมใครที่ยังไม่ตีก็มีเวลาอีกเก้าชั่วโมงนะครับก่อนหกโมงเช้านะครับ มารับหยกกันนะครับแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรมทัวร์นาเมนต์นะครับซึ่งกิจกรรมนี้ของฟรีก็จะหมดไปนะครับแต่ว่ากิจกรรมก็ยังมีต่อไปอีกนะครับในกรณีที่เราเติมนะครับจะมีอีกสองวันนะครับเผื่อ กำลังตามของไม่พอนะครับของขาดของขาดอย่างเงี้ยก็ต้องมาเติมเติมแพ็กเกจนะครับแล้วก็สุ่มต่อแต่ของผมเนี่ยน่าจะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ถึงเท่าไหร่ <laughs> อาจจะต้องเติมหรือไม่เติมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าอ่าผมจะไปถึงชั้นไหนนะครับอ่าก็กิจกรรมหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับผมอ่าส่วนกิจกรรมอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันนะอ่าตัวอ่าตัวอะไรเรียกว่าอะไรนะอัญเชิญปลุกตื่นเออของผมถึงแล้วนะครับผมอ่าก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ละกันเนาะพรุ่งนี้ผมมาทำคลิปให้นะตอนนี้นะครับที่ผมจะได้จะเอาจะเอาก็คือจะเป็นในส่วนของโทเซนนะครับผมอ่าหมายมั่นปั้นมือนะครับว่าอยากได้มาก อ่าแล้วก็ตัวของอ่าตัวนี้แล้วก็อ่าเอ้ยอันนี้ผมได้ครบแล้วเหลืออันนี้ แต่ก็อ่าผมเห็นเฮียหมาเขาบอกเฮียหมานี่งานดี <laughs> เห็นไปดูมาของเฮียหมางานดีนะครับเพราะว่าอ่ารู้สึกว่าเขาจะได้ได้อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะได้บาเรียใช่ไหมเออจะได้บาเรียเพิ่มนะครับผม ก็อ่าเดี๋ยวผมจะลังลังเลอยู่แล้วกันนะครับแต่ไม่รู้เฮียหมาไม่น่าออกมั้ง <laughs> เฮียหมาผมมีอยู่กี่ชิ้นเนี่ยอ่าน่าจะชิ้นสองชิ้นนะครับผมของเฮียหมาเดี๋ยวก็อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมามาลองดูแล้วกันครับว่าผมจะเอาตัวไหนบ้างนะครับผมในรายการอ่าอธิษฐานนะครับในตัวของอ่าโทเค็นอัญเชิญนะครับผมอ่าก่อนไปถึงพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันก่อนดีกว่านะครับว่าอ่าจะเปิดหีบของผมเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะครับผมอ่าอันแรกเลยอันแรกเลยผมก็ต้องเลือกอ่าเอาเออเอานี้แล้วกันนะง่ายๆดีอ่ะไปมาดูกันว่าผมจะได้สักเท่าไหร่นะครับผม เริ่มกันเลยไหม จึ๊ดอ้าวแล้วมันไม่ไปล่ะ <laughs> อ่าอันนี้แล้วกัน พังละพังละ โอ้โหลึก ลึกเลย โอ้โห ดูอันแรก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แผ่นแรกกดไปแปด <laughs> แม่เจ้า บอกแล้วว่าเรื่องดวงนี่ขอให้ไว้ใจ Red Comet เลยนะครับผม เออ บันเทิงแน่นอน อ่า โอเค ได้ไหม ได้หยกไหม ไม่ได้ <laughs> อ่า เอาอะไรดีดี เอาอันนี้แล้วกัน น่าจะต้องใช้เยอะนะครับ โอ้โห เท่าไหร่แล้วเนี่ย <laughs> ว่าตาย โอ้โห อ่ะ ดวง ดวงมันต้องขนาดนี้ใช่ไหม <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า รอบนี้กดไปเก้า <laughs> บันเทิงแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ตาย ผมเนี่ยนะ เกลียดที่สุด <laughs> ไอ้กิจกรรมเนี่ย เกลียดจริงๆเลย โอ้ย มันจะมีสักครั้งไหมที่แบบทีเดียวกดแล้วได้เลยเนี่ย โอ้ย อ่ะ มา อันนี้เลย <laughs> อันนี้เหลือสอง เออ ต้อง ต้องด่าก่อนใช่ไหม <laughs> ต้องด่าก่อนถึงจะได้นะครับผม อ่า ผมก็จะไปถึงชั้นที่สี่แล้วนะครับผม โอ้ย น้ำตาจะไหล <laughs> เอา เอาเศษแดงแล้วกันนะ ถ้าเกิดได้ แต่ผมว่าไม่น่าจะเจอนะ โอ้โห รัว รัวขนาดนี้ เนี่ย ผมว่าเศษแดงทีไรเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยทุกที <laughs> หมดแถวอ่ะ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สิบสอง สิบสาม สิบสาม <laughs> ผมว่าท้อแท้กับชีวิต <laughs> โอเค อ่ะ มา อันสุดท้าย อ่า จะบันเทิงไปไหนเนี่ย อ่า เอาอะไรดี เอาโทเค็นอันนี้ไปละกันนะ จึ๊ด จึ๊ด อ่ะ ไป อ่า รู้สึกว่าผมจะได้แค่สองครั้งนะครับผม ก็ อ่า คงไม่น่าได้แล้ว น่าจะกดทิ้งกดขว้างแล้วล่ะ อ่า หมดแล้วนะครับ อ่า <laughs> ดังนั้นใครที่ อ่า ดวงดีนะครับ ก็มาสุ่มได้นะครับผม หรือว่าถ้าเกิดใครอยากได้ของรางวัลเนี่ย ก็ไปสามารถเติมได้นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ย อ่า พอครับผมโคตรเกลียด <laughs> บอกตรงก็ผมเกลียดมากๆ เออ ก็ยังถือว่าดวงยังอยู่กับผมนะครับ อะไรนะ อ่า salt salt stay with you <laughs> โอ้ย ตาย อ่า ก็จะมีอะไรอีกไหม เดี๋ยวผมพาไปดูอันนี้ก่อนละกันเนาะ ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ ไม่น่าจะมีอะไรเหลือแล้วผมเนี่ย <laughs> โอ้น้ำตาจะไหลอ่ะ เออ เสียงแบบเพลียมาก อ่ะ โอเคครับ ก็ อ่า อารีนาละกันนะ หลังจากที่เราสุ่ม อ่า แล้วไม่ได้อะไรเลย <laughs> เราก็มาระบายอารมณ์กับอารีนาละกันนะครับผม เออ ตอนนี้มันมีในส่วนของเคปาจินะครับผม อ่า อ่า เขาเรียกว่าอะไร หนึ่งหนึ่งนะครับ ตีกัน อ่า เนี่ยตีกันในเซิร์ฟนะครับ ซึ่งผมก็โดนตีตกมาค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะ อ่า ผมเอาอิจิโกะไปสู้กับเขานะ อิจิโกะผมก็แพ้ <laughs> โอ้ย มีตีตก ผมเอาอิโนเอะไปก็เจอโกะ หวดตายเลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูอารีนากันดีกว่านะครับผม อ่า ซึ่งอารีนาของผมนะ ตอนนี้ก็ยังเป็นที่หนึ่งอยู่นะ แล้วก็ตอนนี้คุณเซอร์น่าจะตามผมมาใกล้ถึงแล้วล่ะ แล้วก็ อ่า อารีนามันจะปิดวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ก็ อ่า ถ้าเกิด ชนะเป็นที่หนึ่งแล้วก็จะได้ของรางวัลมาก็ อ่า รู้สึกหยกจะประมาณ พันหกร้อย นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ถ้าเกิดใครที่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใครที่แบบ อ่า ขาด ขาดแรงบันดาลใจในการตีอารีนานะครับผม ก็ อ่า มาลองดูหยกกันละกันนะครับผม ซึ่งณตอนนี้นะครับ คุณเซอร์กับผมห่างกันแค่ อ่า สองร้อย นะครับ ซึ่ง อ่า ผมคงจะต้องตี สิบ ครั้งแล้วแหละ เพราะว่า อ่า มันห่างกันใกล้ขนาดนี้เนี่ย คุณเซอร์อาจจะต้อง อ่า จุกผมมาขึ้นอันดับหนึ่งแน่ๆเลยนะครับผม อ่า ถ้างั้นผมก็จะต้องตี อ่า ไปทั้งหมด สิบ ครั้งนะครับวันนี้ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ อ่า แต้มมันห่างนะครับ ตีแค่ ห้า ครั้งก็พอนะครับ แล้วก็หลังเที่ยงคืนก็ค่อยมาตีใหม่ เพราะว่าเที่ยงคืนเนี้ย อ่า มันจะตีอารีนา มา มันจะ reset อ่า แต้มอารีนานะครับผม อ่า โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมไป เราไปดูในส่วนของอารีนากันดีกว่านะครับ ซึ่งณตอนนี้คุณเซอร์นะครับ อัด speed มาจะเท่าผมแล้วนะ เห็นไหม สองสี่หก ของเขา สองสี่ห้า แล้วอะ คืออัด อัด speed มาค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ อ่า ไม่รู้ว่าคุณเซอร์เขาไป อ่า ไปอัพตัวอะไรมานะครับผม อ่า speed ขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะและขึ้นมาไวมากเลยนะฮะ อ่า โอเค ก็จะตี อ่า ในเซิร์ฟผมก็จะตีกัน สาม ครั้งนะครับ ผมก็จัดคุณเซอร์ไป สาม เลยนะ เพราะวันนี้ผมจะตีทั้งหมด อ่า สิบ รอบนะครับ เพื่อทิ้งคะแนนห่างกับคุณเซอร์เขาหน่อยนะครับ คะแนน หายใจลดต้นคอเหลือเกิน อ่าโอเคครับผมก็จะตีไปต่ออีกก็คือคุณเซอร์ <laughs> แต่เป็นอีกเซอร์หนึ่งนะครับ ซึ่งคุณเซอร์ตัวนี้ก็ speed ก็เริ่มเริ่ม active ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับอ่า speed สองหมื่นสามพันหกร้อย แล้วนะครับ อ่าห่างกับผมประมาณ หนึ่งพัน นะฮะ อ่าโอเค ก็ ส่วนมากจะเป็นตอนนี้คุณเซอร์ก็จะเป็นทีม speed นะครับ ซึ่งทีม speed ในเซิร์ฟผมเนี่ยก็จะมีผมมีแล้วก็มีคุณเซอร์สองคนนะฮะที่เล่นอยู่ อ่าแล้วก็รู้สึกจะมีใครอีกนะที่เล่นทีม speed นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทีมทีมถึกซะส่วนใหญ่นะฮะ โอ้ไอเซนไอเซนหกดาวด้วยนะโหยังถึก <laughs> โอเคครับ อ่า ผมก็จะตีคุณเซอร์ไปเท่าไหร่อีกครั้งนะ ต้องตีได้อีกครั้งหนึ่งโอเค เดี๋ยวตีคุณเซอร์เสร็จเดี๋ยวเราไปดูคุณวิสต่อนะครับผม คุณวิสเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยเพราะคุณวิสเนี่ยเป็นทีมถึกนะครับ แต่คุณเซอร์เนี่ยเป็นทีม speed มันค่อนข้างจะ อ่า จบ จบไวนะครับ อ่า แล้วก็เราจะไปตีกันต่อที่คุณเซอร์ <laughs> ไป ต้องเหมาให้ครบเซอร์นะครับผม อ้าว ทำไมคุณเซอร์เหลือ เหลือแค่นี้ ทำไมทีมคุณเซอร์แหว่งไปขนาดนี้ โอ้นี่ขนาด นี่ขนาดเขาต่อให้นะเนี่ย
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best,
อ่า คุณเซอร์ใช้ อ่า อุคิโอล่าแล้วนะครับผม
Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
โอ้ buff buff ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ โหเจ๊ผมจะตี เตะตายไหมเนี่ย
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work.
โอ้โห เตะสองที <laughs> โอ้ตาย
I entire verse, second, third verse,
แล้วก็เนลผมก็ติด
about the lies you go disperse.
ติดแช่ แข็งอีกนะ
You know this
โอ้โห
I know it hurts. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
นี่ขนาดคุณเซอร์ยังจัดทีมไม่ครบหกตัวนะครับ ยังยังขนาดนี้เลยนะ ทีมก็ถึกดีจริงๆเลยอะ โอ้โห ติดศูนย์นะครับ ติดศูนย์ <laughs> ไม่โดนอะไรเลย โอ้โห ไม่ตายด้วย มาแล้วตัวป่วน ตัวป่วน <laughs> ตัวป่วนประดับบ้านนะครับผม พอโล่แตกก็ damage ใส่ทีมผมอีกนะ ลด fury อีก โอ้แข็งอีก โอ้ย ผมละเกียด status นี้จริงๆ โอ้โห เนลผมเพิ่งจะได้ออกท่าตอน turn ที่สี่ <laughs> ตายไหม ไม่ตาย โอ้โห ไม่รู้ว่าอุน ไม่รู้ว่าอุนเขาปลุกหรือยังนะครับผม เพราะเห็น อ่า ปลุกอุนกันไปหลายคนแล้วเหมือนกัน อืม เจ๊จัดให้ <laughs> เจ๊เขาจัดให้แล้วนะครับผม อ่า อ่า ค่อนข้างที่จะถึกเลยนะ เดี๋ยวไปลองดูทีมคุณเซอร์ไหม เซอร์เขาเปิดเป็นหอเต่ากับหอหงส์นะครับผม นี่ขนาดแค่เต่ากับหงส์นะ ไม่ได้เปิดหอ หอเต่าทั้งหมดด้วยนะ ทีมแบบโหยังถึกขนาดนี้เลยอะ ถ้าเกิดเป็นหอเต่าล้วนนี่จะขนาดไหนเนี่ย ทำไมมันต้องเตะแต่ชิรายุกิเดี๋ยวผมไม่เข้าใจ <laughs> เห็นชิรายุกิปุ๊บวิ่งใส่เลยอะ มันต้อง อ่า ตบกันหลังโรงเรียนแน่ๆเลยคุณ <laughs> อ๋อย อ่ะ รอบนี้ปิดไวหน่อย <laughs> รอบนี้ปิดไวหน่อย รอบที่แล้วนี่เกือบแย่ อ่า เหลืออีกกี่ครั้งเนี่ย อ๋อ เหลืออีกสองครั้งนะครับผม ก็จะได้คุณวิสมั่งละกันนะ คุณวิสยังไม่ได้ตีเลย โอเค อ่า คุณวิสก็จะเปิดเป็นหอเต่าเหมือนเดิมนะครับ เป็นขอของอุนคิโอล่านะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ซึ่ง อ่า ก็ยังเป็นทีม Final Destination อยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เอานินนี่มาช่วยลดอัตราต้านครินะครับ แล้วก็เพิ่ม อ่า ล้างบัฟให้ด้วยนะครับผม โห เจ๊ เจ๊เตะทีเดียวอีกแล้ว โอ้โห ไม่ตายนะครับ โห ไม่ตายด้วย อิโนอุเอะ อ่า มาล้างบัฟนะครับ แล้วก็ลด Attack ของเรา ลด Def ของเรานะครับ โอ้โห หาย หายไปครึ่ง <laughs> เนมุนี่มันแรงจริง จะเตะครบสี่ไหมเจ๊ อ่า อีกรอบนึงนะเจ๊ โอ้
Silhouettes of
นินนี่ ไปแล้วนะครับผม
Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string.
บาทาลูกพักเรียบร้อยนะครับผม
You don't ever
โอ้โห สตันสี่ตัว เฮ้ย เฮ้ย
You've been gifted with the evil voodoo.
<laughs> อะไรกันเนี่ย
Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
โอ้โหเหลือแต่ เนวนะครับผมที่ออกท่าได้ตัวเดียว
I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
อ่ะเรียบร้อยนะครับ ก็ตีคุณวิสไปได้นะครับ โอ้โห คุณวิสเมื่อกี้นี่ถึกมากเลยนะ อ๋อ ลินี่ ลินี่ของคุณวิสห้าดาวเลยนะครับผม อ่า เนลคริสต์มาสนี่หกดาว ห้าดาว หกดาวกันทั้งนั้นเลยนะครับผม ใครอยากสนใจเอาแบบทีมคุณวิสก็ได้นะ ทีมคุณวิสเขาอ่างบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ
Play dead,
<laughs> อ่า
will you regret everything that you did, that you said?
คนคุณวิสอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ ปิดท้าย ปิดท้าย
I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing.
เด้ง
Was it me?
ก็เด้งเลือดเยอะอยู่นะครับผม
Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion.
ต้อง ต้องรอไฮเนโกะแล้วล่ะ
Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid.
สำหรับ แถวแถวหน้าอย่างนี้นะครับ ไฮเนโกะมันจะช่วยในการเด้งเด้งเลือดนะฮะ
When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this.
โอ้ โหอุ่น
When I'm with you, I feel so useless.
รอบนี้อุ่นไม่ตายด้วย
I feel diluted, my heart's been wounded.
ทีมคุณวิ สตัว damage จริงๆ
Silhouettes of you are like a taunt.
คือมาจากอุนเลยนะครับผม
Never really know just what you want.
อุนนี่ แรงมาก
With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
เออ ผมก็กำลังงงอยู่ว่าทำไมซันหนุ่มผมไปอยู่ด้านหน้า <laughs> ผมกำลังสงสัย
But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? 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 Then will you get bored of killing me?
อืมไม่ตายนะครับผม ไม่ตาย <laughs> ตายแล้ว <laughs> อ่ารอบนี้ไม่สตันนะครับ <laughs> โหเมื่อกี้ก็โหดไปสี่ตัวเลย โอ้โหเห็นไหมฮะเลือด เลือดแบบอย่างอย่างแรงเลยอ่ะ ถ้าเกิดไม่มีเด้งเลือดจากเนลคริสต์มาสนะครับผมก็ ก็แย่เหมือนกันนะ <laughs> อ่าโอเคครับก็ ปิด ปิดเกมคุณวิสไปได้นะครับผมอ่าก็เห็นอย่างที่เห็นไหมครับอุ่นเมื่อกี้เลือดลดไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับถ้าเกิดไม่ได้ตัวอ่าของเนลคริสต์มาสนะครับท่าของเขาเนี่ยก็ น่าจะจุกเหมือนกันนะ <laughs> เดี๋ยวไปลองดูไหมครับว่าอ่าคุณวิสเนี่ยเขาใช้ อ่าโซอะไรของตัวอุ่นนะครับทำไมถึงได้อ่ารุนแรงเหลือเกิน <laughs> อ่าเดี๋ยวไปลองดูเขานะครับผม อ่าคุณวิสใช้เป็นโซครินะครับแล้วก็บวกกับโซไอเซนนะครับดังนั้นท่าที่ได้เมื่อกี้นะค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ตัวของอิโนอุเอะนะครับจะใช้เป็นโซของอ่าอะไรนะต่อสู้จิตใจนะครับผมตรงสายแล้วก็เฮียหมาเฮียหมานี่ก็จะเพิ่มมองข้ามเดฟไปด้วยนะครับผม อ่าโอเคประมาณนี้แล้วก็นินนี่นะครับให้อ่าเป็นอาชูรานะครับออกท่า turn แรกนะครับ แต่ว่าจริงๆอาชูราเนี่ยมันก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะเพราะคุณวิเป็นสายรับนะครับผมสายรุก <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราอ่ารอดูผลแล้วกันนะครับว่าคุณวิสเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เด็กคุณเซอร์เนี่ยเขาจะ ตีแต้มขึ้นมาอีกหรือเปล่านะครับ เพราะตอนนี้คุณเซอร์นี่ฟิตเหลือเกินนะครับผม อ่าซื้อเติมเติมของเติมของก่อนของขาด <laughs> อ่าเหลืออะไรอ่ะเอ้ามันก็ได้ครบหมดแล้วนี่ทำไมมันยังขึ้นท้าทาย arena bug อีกแล้วสินะ ใช่ไหมเออ bug แล้วล่ะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวอ่าเราจะไปดูอะไรไหม หน้าตรงนี้น่าจะมีอะไรไหมอ๋อท้าทาย arena สิบครั้งพอดีเลย อ่าสองแปดเก้าสามห้าศูนย์ตรงนี้อ่า elite สิบครั้งเดี๋ยวผมต้องตี elite อีกอ่าห้าครั้งนะครับก็จะได้ของรางวัลตรงนี้นะ โอเคอย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรละ โอเคครับผมงั้นก็ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับช่อง Red Comet ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับเพื่อในการทำคลิปต่อๆไปนะแล้วก็ถ้าเกิดคิดจะเติมเกมนะครับในราคาที่ถูกแล้วก็ปลอดภัยนะครับก็แนะนำร้าน Stella Gold Plus นะครับผมราคาถูกสะดวกแล้วก็ปลอดภัยนะครับ ถ้าเกิดใครไม่รู้จะติดต่อทางร้านยังไงก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ไปได้เลยนะครับผมก็จะเด้งไปทางแอดมินเพจนะครับแล้วก็สอบถามโปรโมชั่นได้เลยนะครับว่าแต่ละเกมมีแพ็คอะไรบ้างนะครับผมว่าทางร้านเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายนะครับเกม พี ซี ก็มีขายนะครับผมมีมีให้บริการเหมือนกันโอเค โอเคงั้นลองไปทักคุยกับทางเพจดูแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพรุ่งนี้ก็จะทำเป็นโซอัญเชิญปลุกตื่นนะครับมาลองดูกันว่าผมจะได้ ตัวโทเซนหรือว่าตัวอะไรสักตัวหรือเปล่าที่ครบนะครับที่รูนครบนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ